กราบสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เท่านั้นขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอานะครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับประจำวันที่ 23 นะครับในชุดที่ 1 จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะมีตัวเด่นนะครับก็จะมี8ขอไปครับ7กับ8นะครับ ตัวจอกจะมี 77 78 79 70 71นะครับ87 89 88 89 80 81นะครับ แล้วก็ในชุดที่2นะครับก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะมี 73 74 75 76นะครับ93 94 95แล้วก็96นะครับ เอาละครับเรามาดูผลของ วันที่22กันบ้างนะครับ วันที่22นะครับในฮานอย มัดรวมนะครับก็จะเด่น4กับ5นะครับ ก็ที่เข้ามาก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ48ล่างกับ48ด้วยนะครับชนกัน2ที่นะครับก็เข้ามานะครับวันนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งที่ก็จะเป็น51นะครับเมื่อวานผมเน้น47นะครับ40 41นะครับ57 50แล้วก็51นะครับ48กับ49 5 58กับ59นี่จะเป็นตัวรองนะครับ ที่ผมเน้นให้จะเป็นตัวเด่นนะครับก็ตัวเด่นเข้านะครับ51ก็ตัวตรงแล้วนะครับ ก็วันนี้ได้แค่2นะครับก็ ในฮานอยคู่มิตรก็ชนกันที่48นะครับแต่ก็เป็นตัวรองนะครับ แล้วก็มาเข้า51นะครับ นี่ก็ตัวเน้นนะครับ วันนี้ก็คงจะมี FC ได้เฮกันบ้างนะครับ แต่ก็เสียดายอยู่นะครับที่ หลุดไปก็ที่ว่าเสียดายนะครับ42นี่ก็เสียดายนะครับแล้วก็มีแค่41บอก42นะครับ34นะครับก็4ก็มาอยู่นะครับโอ้โห แต่ก็เสียดายนะครับที่ว่าไม่เข้าตัวเจาะให้เลยนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ มาลุ้นกันต่อนะครับ ผมก็จะมาเน้นให้เหมือนเดิมนะครับในช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็จะเป็นตัวเดิมๆนะครับก็ที่เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น77นะครับ70แล้วก็71นะครับ87นะครับ80แล้วก็81นะครับ ส่วนฮานอยคู่นี้นะครับก็จะมี73นะที่ตัวเด่นนะครับ75แล้วก็76นะครับ93นะครับ95แล้วก็96นะครับ โอ้ยยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับสวัสดีครับ